สวัสดีครับ คุยก่อนเกมคู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกาลาตาซาราย เกมนี้เป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกในรอบหนึ่งปีนะครับหลังจากที่ห่างหายไปในฤดูกาลที่แล้ว วันนี้ก็จะกลับมาเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในบ้านนะครับโอ้โหเป็นเวลากว่าหนึ่งปีแล้วนะเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วแมนยูไม่ได้ไปเล่นนะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็กลับมาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดบรรยากาศในเกมแชมเปี้ยนลีกมันก็กลับมานะแล้วว่าตอนนี้คือ แมนยูต้องหาจุดเปลี่ยนนะในบ้านเนี่ยต้องเอาให้ได้หลังจากที่คาบ้านมาสองเกมแล้วนะครับผม หลังจากเมื่อวานเนี่ยเอริกเทนฮากก็ได้มาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมกับราฟาเอลวารานนะครับซึ่งเป็นที่แน่นอนแล้วว่าถ้าวารานมาสัมภาษณ์ก็คงต้องได้ลงอยู่แล้วนะใน คืนนี้แล้ว คำถามที่เขาถามทั้งวารานแล้วก็เทนฮากนะส่วนมากเนี่ยจะเป็นเรื่องของอาการบาดเจ็บของนักเตะแล้วก็ฟอร์มการเล่นของแมนยูนะทั้งสองคนก็ได้ตอบ แบ่งรับแบ่งสู้นะเขาก็ตอบกันว่า ประมาณคือแมนยูต้องหาจุดเปลี่ยนให้ได้นะต้องกลับมาให้ได้ในช่วงระหว่างฟอร์มอย่างเงี้ยคือ มันเป็นอะไรที่ยากลำบากแต่ว่าก็ พวกเขาทั้งวารานแล้วก็เทนฮากเนี่ยเชื่อมั่นในคุณภาพของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับว่า น่าจะสามารถกลับมาได้นะแล้วก็ คงจะใช้เกมนี้แหละนะผมก็หวังว่าอย่างนั้นว่าแมนยูเนี่ยก็คงจะต้องใช้เกมนี้เพื่อที่จะเรียกศรัทธาจากแฟนบอลแล้วก็ เรียกความมั่นใจของนักเตะภายในทีมให้กลับมาสามัคคีกลับมาแบบ มีทีมเวิร์กที่ดีนะครับปัญหาหลักๆของแมนยูตอนนี้ในส่วนตัวของผมนะผมคิดว่าการทำประตูเนี่ยมันคือปัญหาหลักเลยนะครับผมต้อง ทำให้ได้นะในเกมที่มัน มันไม่ได้บีบมากกว่านี้ ใช่อยู่ว่าเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันเป็นเกมที่แบบสำคัญนะแต่ว่าการเจอกับกาลาตาซารายเนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่น่าจะกดดันมากเหมือนเกมพรีเมียร์ลีกที่แบบเล่นกับคริสตัลพาเลซเมื่อ สองวันที่แล้วนะมันก็คนละอารมณ์นะครับผมก็หวังว่าจะใช้เกมนี้กลับมาให้ได้นะครับส่วนความพร้อมนะ ความพร้อมในเกมนี้เนี่ยแมนยูคือก่อนเกมแมนยูขาดลิซันโดมาร์ติเนสที่ได้รับข่าวร้ายว่ามีการบาดเจ็บ ซ้ำที่จุดเดิมจนต้องเข้ารับการผ่าตัดแล้วก็ล่าสุดคือเข้าผ่าตัดแล้วเรียบร้อยแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับก็ขอให้กลับมา recovery ร่างกายให้ ฟิตกลับมาอีกครั้งนะสำหรับมาร์ติเนสไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบส่วนตัวผมผมคิดว่าเอาให้หายขาดค่อยกลับมาสำหรับมาร์ติเนสนะครับผม ส่วนเทนฮากก็ได้พูดถึงแอนโทนีแอนโทนีเนี่ยคือวันวันนี้คือมีรายชื่อกลับมาซ้อมแล้วแล้วก็มีภาพออกมาแล้วนะว่ากำลังซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมอาจจะมีลุ้นลงสนามในวันนี้นะครับสำหรับแอนโทนีส่วนในรายของผู้รักษาประตูนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยเทนฮากบอกว่าบายินเดียต้องใช้เวลาปรับกับปรับจูนกับทีมพอสมควรนะต้องปรับจูนกับสไตล์การเล่นของเทนฮากแล้วก็ปรับจูนกับฟุตบอลอังกฤษที่มันไม่เหมือนฟุตบอลตุรกีนะครับแต่ว่า เอ่อ The Standard News นะเขาก็มีรายงานว่าบาอินเดียอาจจะได้ลงในวันนี้นะแต่ส่วนตัวผมผมคิดว่าตามที่เทนฮากสัมภาษณ์แล้ว คือบาอินเดียไม่น่าจะได้ลงคงเป็นโอนาน่าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ด้วยเกมการเล่นที่นัดแรกแมนยูแพ้บาเยิร์นมาเนี่ยแล้ววันนี้ จะมาแพ้อีกหรือเสมอไม่ได้ต้องชนะผมว่าคงเป็นโอนาน่านะครับผู้รักษาประตูส่วนในรายของเซนเตอร์แบ็กเนี่ย ราเฟลวารานยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาอยู่แล้วส่วนเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายเนี่ย ผมยังมองว่านะคง คงเอาชัวร์ไว้ก่อนก็ต้องเอาลินเดเลิฟลงไปนะครับลินเดเลิฟกับราฟาเอลวารานแบ็คขวานี่มันเหลือคนเดียวแล้วเดียโก้ดาโร่นะครับแบ็คซ้ายเนี่ยเซอร์กิโอเรกิรอนเนี่ย เอ่อคงต้องรอก่อนแหละคงต้องใช้โซฟิยานอัมราบัตไปนะครับส่วนแบ็คซ้ายกองกลาง คราวนี้กองกลางนะกองกลางคาซิมิโร่นะครับน่าจะได้ลงแล้วก็ถ้าเอาชุดชุดแบบ ที่ ที่คิดว่าเทนฮากน่าจะจัดชุดที่ดีที่สุดก็คือคาซิมิโร่บรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็ผมยังเชียร์ให้ลองใช้เมสันเมาส์คู่บรูโน่ดูนะครับก็เป็นคาซิมิโร่เมสันเมาส์แล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับสามตัวนี้เซนเตอร์แบ็กไอเซนเตอร์มิดฟิลด์นะครับส่วนปีกขวาเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับแอนโทนีกลับมาแล้วแล้วก็รอดูว่าพร้อมหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าอาจจะอยู่มานั่งสำรองนะครับรอเกมตื้อๆอาจจะได้ลงสำหรับแอนโทนี ปีกขวาวันนี้เอาเปเยตีไปก่อนนะครับน้องกำลังแบบ มีความมั่นใจเลยนะครับส่วนปีกซ้าย <laughs> ปีกซ้ายตัวหลักของแมนยูจริงๆแล้วอ่ะมันเป็น มาคัสแรชฟอร์ดนะครับแต่ว่าผมคิดว่านะ เอ่อ คงจะถึงเวลาที่แรชฟอร์ดจะต้องนั่งแล้วนะเราควรจะได้ให้กานาโชเนี่ยลงมาแทนแรชฟอร์ดในช่วงนี้แล้วหลังจากที่ กานาโชโดนโดนดึงออกมาจากผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยมาเป็นสำรองตั้งแต่สองนัดแรกนะที่โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีแต่ตอนนี้กานาโชรู้สึกว่าเวลาลงมาเนี่ยมันจะมีมิติในการเล่นแล้วก็มีจังหวะแบบคอยประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยผมว่ามันดีกว่าแรชฟอร์ดแล้วตอนนี้ แรชฟอร์ดเนี่ยรู้สึกว่ามันจะแบบตื้อๆตันๆแล้วนะครับในช่วงนี้อาจจะต้องให้เขานั่งแล้วก็เพื่อทบทวนนะว่าเพื่อนเขาเล่นยังไงนะครับก็ขอเป็นอเลฮันโดกานาโชแล้วกันหวังว่าอย่างนั้นนะทางฝั่งซ้ายเนี่ยปีกซ้ายส่วนหน้าเป้าเนี่ยเป็นใครที่ไหนไม่ได้แน่นอนต้องราสมุสฮอยลุนนะครับยังไงก็ต้องลงสำหรับฮอยลุนเนี่ย แดนหน้าของแมนยูเนี่ยกองหน้าเนี่ยฮอยลุนผม <laughs> ไว้ใจได้ดีสุดแล้วคือเขามีพลังงานเขามีแบบการครองบอลที่ดีแล้วก็สามารถตันกับกองหลังได้นะคือมันจะต่างกับอองโตนี่มาร์ซิยาลตรงที่มาร์ซิยาเขาเป็นคนที่ ประมาณว่าครองบอลดีนะครับมีจังหวะความสามารถเฉพาะตัวสามารถ แก้ไขสถานการณ์ได้แต่ปัญหาของเขาก็คือพลังงานนะ ปัญหาของมาร์ซิยาเนี่ยคือพลังงานเพราะฉะนั้นผมมองว่าต้นเกมต้องฮอยลุนก่อนแล้วก็เกมตันๆอาจจะมาร์ซิยาอาจจะมีลงมาสำหรับแก้ไขสถานการณ์ตามแท็กติกของเทนฮากเนี่ย มันก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมนี่ก็คือสิบเอ็ดรายชื่อตัวจริงของแมนยูที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้นะครับ ส่วน กาลาตาซารายเนี่ยต้องบอกว่า ไม่ใช่คู่แข่งที่หมูนะ ไม่ใช่หมูไม่ใช่หมูนะแล้วก็ชื่อชั้นเนี่ยผมมองว่ามัน สูงกว่าคริสตัลพาเลซที่แมนยูแพ้มาเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วด้วยซ้ำนะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นอ่าเฟอร์นันโดมุสเลล่าผู้รักษาประตูของอุรุกวัยนะครับส่วนเซนเตอร์แบ็กเนี่ยมันจะมีดาวิซอนซันเชสด้วยนะตัวเก่ง นะตัวเก่งของเขาเนี่ยดาวิซอนซันเชสที่เคยอยู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แล้วก็จะมีแองเจลินโยนะครับแบ็กซ้ายที่เคยเล่นให้กับทั้งแมนซิแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อาเบเลซิสนะครับแล้วก็จะมีแผงกองกลางเนี่ยของ ของกาลาตาซารายกาลาตาซารายเนี่ยมีทั้งวิลเฟรดซาฮานะครับผมโอ้โห มี มีวิลเฟรดซาฮาแล้วก็แดน่านิมาโรอีคาดี้มีดีเมอร์เทนอย่างนี้นะโอ้ไม่ใช่หมูหมูนะสำหรับกาลาตาซารายก็ต้องระวังให้ดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมหวังว่า จะเอาชนะให้ได้นะเสมอก็แย่เสมอคือ เสมอนี่ถือว่าขาดทุนสำหรับแมนยูวันนี้ต้องชนะนะครับต้องชนะเท่านั้นนะเพื่อที่จะให้มันได้เท่าทุน เพราะว่าเกมแรกเนี่ยก็ไปแพ้บาเยิร์นมาแล้ววันนี้เล่นในบ้านต้องเอาให้สุดเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม การไปเจอกับกาลาตาซารายนอกบ้านในในช่วงครึ่งหลังของ อ่าช่วงครึ่งหลังของรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยนะ มันยากเพราะว่าการไปเล่นที่ตุรกีเนี่ยมันไม่เคยหมูอยู่แล้วนะครับสำหรับทีมไหนก็ตามนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ เอ่อสุดท้ายนี้นะเดี๋ยวผม คิดว่าสกอร์เท่าไหร่กันแต่ผมผมยังมองไปที่แมนยูชนะนะเอาเป็น มัน อาจจะเฉือนนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะ สองหนึ่ง <laughs> เฉือนสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วคุณผู้ชม ทุกท่านคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ข้างล่างได้นะครับส่วนอของคุยก่อนเกมวันนี้ของช่องต้นซีก็น่าจะจบลงเท่านี้นั่นแหละครับใครที่เข้ามาดูแล้วก็ชอบคลิปนี้ก็ฝากหน่อยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้นซีหน่อยนะครับผมส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับดูบอลให้สนุกนะวันนี้เตะดึกด้วยไปแล้วสวัสดีครับ